สวัสดีค่ะ ชื่อเจี๊ยบนะคะ วันนี้เจี๊ยบจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ เออในสิ่งที่เจี๊ยบเป็นก็คือเจี๊ยบอะเป็นโรคภูมิแพ้ใช่ไหมคะ เวลาเราเจออากาศร้อนจัด อากาศเปลี่ยนหรือว่ามลพิษข้างนอกต่างๆเนี่ย จะทำให้เจี๊ยบอะแน่นหน้าอก หายใจไม่ออก จมูกแดง น้ำตาเริ่มจะเริ่มไหล ทีนี้เจี๊ยบก็ใช้วิธีรักษาเบื้องต้นก่อนเลย ก็คือกินยาแก้แพ้ แก้แพ้ แก้แพ้ตลอด ก็คือมันมันก็ไม่หายเนาะทีนี้มันไม่หายทำไงก็เลยไปรักษาไปหาหมอ หมอก็รักษาตามอาการนัดไปดูอาการทุกครั้งก็จะจะจ่ายยามาให้เรากินก็คือยาแก้แพ้เนี่ยแหละค่ะเหมือนเดิม กินไปมันก็ทำให้เจี๊ยบง่วง พอพอหลังจากกินไปแล้วมันมันหายในช่วงนั้นใช่ไหมคะทีนี้พอพอเราเรามาเจอสภาพต่างๆ สภาพแวดล้อมอีก มันก็มันก็เป็นอีก มันก็ไม่หาย พอไม่หายเงี้ยหมอก็นัดไปเรื่อยเราก็ไม่ได้มีเวลาที่จะต้องแบบไปหาหมอตลอดตลอดถูกไหมคะ ทีนี้คือเราจะเราจะต้องทำยังไง เราก็คิดแล้วว่าเราจะต้องทำยังไงที่ที่จะไม่ให้ชีวิตของเราอ่ะ เออมันมันยุ่งยากวุ่นวาย แล้วก็ให้ให้อาการภูมิแพ้หรือว่าเออแพ้อากาศแพ้อะไรอย่างเงี้ยมันมันหายไปจากตัวเรา เราก็ไป search ว่ามันมีวิธีไหนนะที่ที่มันจะทำให้เราเหมือนแบบว่าหายจากเอออาการที่เราเป็นอยู่ในในทุกวันนี้มันจะได้แบบว่า ในการใช้ชีวิตของเรามันจะได้ดีขึ้น ใช่ไหมคะ เจี๊ยบก็ไป search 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 หาข้อมูลฮ่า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 ก็ไปเจอผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่เจี๊ยบแบบว่า ศึกษาก็ก็ศึกษานะ ก็ก่อนที่เราจะจะกินหรือเราจะอะไรเราก็ต้องศึกษาก่อนถูกไหมคะ เจี๊ยบก็ไปเจอตัวหนึ่งก็เลยศึกษาศึกษาใช้เวลาศึกษามาสองอาทิตย์ เจี๊ยบก็เลยทักไปคุยกับพนักงานขาย เขาก็แนะนำแนะนำดีมากเลยนะคะ ก็จะบอกเลยว่าจะต้องกินยังไงคุณพี่เป็นมาเท่าไหร่ราคาเป็นนานหรือยังเขาก็แนะนำเรามาเออต่างๆนานาเลยเราก็เลยเหมือนแบบว่าโอเคเรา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 ก็สนใจนะ แต่ว่าเราขอขอมาทดลองก่อนละกัน ถ้ามันดีขึ้นเราเราก็จะกลับไปซื้ออีกใช่ไหมเราก็เลยเจี๊ยบก็เลยสั่งเขามาหนึ่งกล่องก่อนหนึ่งขวด เพราะเพราะว่าเจี๊ยบกินกินไปได้เกือบจะเดือนแล้วนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวที่เจี๊ยบกินอยู่ก็คือนี่เลย Balance U Core นะคะ ก็คือ อันเนี้ยเจี๊ยบต้องบอกก่อนเลยว่าเจี๊ยบเพิ่งกินยังไม่หมดกระปุกเลย ยังไม่ได้เดือนด้วย ก็คือเจ็ดวันแรกที่เจี๊ยบกินไปเอออาการมันดีขึ้นเนาะเจี๊ยบไม่ต้องกินยาของหมอเลย ไม่ต้องกินยาแก้ภูมิแพ้อะไรเลย แค่นี่เจี๊ยบกินนี่ก่อนนอน แค่วันละเม็ดก่อนนอน โอ้ยก็คือมันทำให้เราอะโล่ง โล่งเจ็ดวันนะคะ ภายในเจ็ดวันมันมันก็ดีขึ้นอาการที่เราเป็นอยู่นี่เม็ดมันก็จะเป็นอย่างนี้ ทานง่ายค่ะ ทานง่ายแล้วก็ไม่มีผลข้างเคียงอะไรเลยนะคะ ก็คือเราเรานี่เดี๋ยวเดี๋ยวเจี๊ยบจะทานให้ดูเพราะวันนี้เจี๊ยบยังไม่ได้ทานเลย ทานง่ายค่ะ ต้องบอกก่อนเลยทานง่ายแล้วอีกอย่างหนึ่งมันดีตรงที่ว่ามันไม่ทำให้เราง่วง แล้วมันมันไปมันไปเสริมสร้างเออภูมิคุ้มกันในร่างกายเราด้วย มันก็จะทำให้เราเหมือนแบบ เออมีมีสุขภาพร่างกายที่ที่ดีขึ้น อีกอย่างหนึ่งมันแก้ปวดประจำเดือนด้วยนะ คือคือมันดีมากเลย แล้วเจี๊ยบเป็นคนที่ปวดประจำเดือน เจี๊ยบก็ เอออ่านสรรพคุณสรรพคุณ มันแก้อาการภูมิแพ้ มันแก้แบบให้เราแบบเออไม่ไม่ต้องแบบจามบ่อยหรือว่าเออมีมีน้ำมูกเออมีเหมือนแบบจมูกแดงหรือว่าจามอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนี่ย ทีนี้ เวลาเจี๊ยบปวดประจำเดือน เจี๊ยบก็เอ้ามันทำไมมันถึงแก้ปวดประจำเดือนได้ด้วยที่ไหนได้สรรพคุณเขาดีมากนี่นะคะ เจี๊ยบขอฝากไว้เลยร้านยูคอนเดี๋ยวจะต้องสั่งมาอีกเพราะว่ามันก็จะหมดแล้ว ค่ะ วันนี้เจี๊ยบก็ขอมาแชร์ผลิตภัณฑ์ดีๆให้กับ คุณทั่วไปเลยค่ะสวัสดีค่ะ